ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นเสาร์วันที่ 10 เมษายนนะครับ 2568 ทางฟาร์มกบสัญญาฟาร์มก็ได้คัดแยกลูกอ๊อดนะครับ ลูกอ๊อดอายุ 10 วันนะครับ เพื่อไปลงบ่ออนุบาลครับพี่น้อง ไปลงบ้านอีกฝั่งกันครับ ตอนนี้ทางฟาร์มกำลังสิขัดถูเพื่อจะผสมรุ่นต่อไปนะครับ ก็คิดว่าจะลงขึ้นที่ 10 อีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่แม่พันธุ์อยู่บ่อละ 30 คู่นะครับ บ่อความยาวขนาด 10 เมตร กว้าง 2 เมตร 80 นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นไอ้ลูกฮวกนะครับ เพื่อรออนุบาลอีกทีหนึ่งนะครับ เฮาคัดออกตัวน้อยตัวใหญ่ เฮาบ่ได้ใส่ท่อกันนะครับ บ่ได้ใส่ร่วมกัน เพื่อว่าเขาจะบ่ได้กัดกันนะครับพี่น้อง เพราะว่าสัญชาตญาณของฮวกนี่ใหญ่กินน้อยนะครับ เห็นไหมพี่น้อง นี่จะโตฮวกนะครับ ทั้งหมด 12 บ่อนะครับ เฮาเพาะอยู่บ่อนี้แล้ว ที่อาทิตย์กว่าๆ เฮาก็ย้ายมาบ่ออนุบาลนะครับ เพื่อรอจำหน่ายนะครับ อายุ 18 วันก็คือจับขายได้แล้วนะครับ สำหรับฮวกรุ่นนี้นะครับ พี่น้อง ยังยอดยังว่างนะครับ ว่างอยู่ 150 โลนะครับ สำหรับท่านใดสิเอาไปเลี้ยงเป็นลูกกบนะครับ ก็ได้นะครับ เพราะทางฟาร์มเฮานี่ไขว้สายพันธุ์ทุกปีนะครับ พ่อพันธุ์มาอีกฟาร์มหนึ่ง แม่พันธุ์อีกฟาร์มหนึ่งนะครับ เพื่อการเลียดชิดนะครับ เพื่อพี่น้องเฮาไปเลี้ยงแล้วจะโตไวนะครับ จะกินเก่ง ก็ทนทานต่อโรคนะครับ ต่อสภาพอากาศ ถ้าเฮาบ่ไขว้สายพันธุ์นี่ก็จะเฮ็ดให้ฮวกบ่แข็งแรงนะครับ จะบ่ค่อยแข็งแรง ต้องไขว้ทุกปีนะครับ สำหรับยอดตอนนี้ก็อยู่ว่างอยู่ 150 โลนะพี่น้องเด้อ รุ่นนี้ครับ ฮวกครับ ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ ฟาร์มก็อยู่บ้านสว่าง ตำบลญ้อ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะครับ เบอร์โทร 0986137951 สัญญาฟาร์มครับ สำหรับฟาร์มเฮาก็เป็นฟาร์มเฮ็ดขึ้นจดทะเบียน GAP นะครับ จากกรมประมงจังหวัดยโสธรนะครับ เพื่อพี่น้องจะส่งขายข้ามแดนข้ามใดก็มีใบผ่านได้นะครับ เพราะคุมื้อนี้ทุกควบคุมโรคหลาย ส่วนเขาจะข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านจังซี่ มันต้องได้รับอนุญาตนะครับ คุมื้อมีใบครับ รับรองนะครับ สำหรับท่านใดสิเลี้ยงหลายนะครับ พี่น้อง เวลาเฮาเลี้ยงใหญ่มาแล้ว มันจะข้ามไปยากนะครับ สำหรับลูกกบนะครับ หลังสงกรานต์นะครับ ยังว่างอยู่ 30,000 ตัวครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ สอบถามได้ครับ 0986137951 ฟาร์มอยู่บ้านสว่าง ตำบลญ้อนะครับ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง ขอจบไปแค่นี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ